เอาไปเอามัน เพิ่นบอกให้ตีเขาให้มันได้เสีย
ตีเลยครับตีแล้วใส่ถุงแล้วเดี๋ยว
ผู้ใดบอก
ตีแล้วไข่เอาไปมัน ตีไปแล้วเข้าไปแล้วไปแล้ว เข้าไปแล้วไปแล้วไข่ อะไรใจเด็ก
ขออนุญาตนะครับเด้อสมาไทยเล็กน้อยนึงครับผม พอดีไอ้ยำเวียนไอ้ยำขึ้นมามาไทยครับผมครับ หมู่บ้านโบราณ ครับผมเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเรียนที่ละครับผม หาเบื้องยากครับนี่หมู่บ้านโบราณนะครับสมัยเก่าเป็นแบบนี้แต่ว่าทุกวันนี้บ่มีเห็นแล้วนะครับ เอาเลยครับเชิญเลยครับ งานนอนนานตีข้าวนะครับ เป็น ได้ครับ ได้ครับผมได้ครับผมอันนี้ชิงที่สามอยู่เดี๋ยวจะชิงไอ้ที่หนึ่งครับผมครับ พยายามมาถ่ายบ้านด้วยนะครับเด้อครับผม ดีครับ ครับผมเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อะไรสดยกโป้นะยกโป้ยกโป้อ่ะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผมสวัสดีครับครับ <laughs> ครับ ครับผม ครับคุณยาย หลังนี้สวยนะ โอ้เฮือนนี่สวยนะครับเนาะหลังนี้สวยเนาะ
ครับ
เนี่ยมาตรฐานต้องแบบนี้นี่นี่นี่คือสมัยก่อนเนี่ยคือ บ้านหลังเดียวคือเป็นผู้มีอยู่มีกินเนี่ยนี่สมัยก่อนนี่ครับนี่คนรวยด้วยนี่
ได้ที่หนึ่งได้ที่ได้ที่หนึ่งป่ะ
นี่ครับเนี่ยโอ้สวยครับผมเห็นแล้วผมมักเรียหลังนี่ครับเนี่ย
เออ
ครับสวยคือถูกต้องตามหลัก วัตถุอย่างเลยเนี่ยผมเบิ้งครับเนี่ยครัวไอ้ห้องพักนะครับห้องนอนแล้วก็พักนะครับนะ
ครับ ได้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 ที่หนึ่ง
นี่นะครับเนี่ยโอ้หลังนี้ครับนะผมบ้างอะไรครับหลังนี้ครับเนี่ย
ขึ้นไปเบื้องเร็วมันปะ
ผมอยู่ข้างนอกแต่ผมขออนุญาตขึ้นนะครับเด้อพอดีครับผมพอดีครับผมครับ
ขึ้นได้เลยครับ เดี๋ยวของเก็บออกมาแล้วเนี่ยล่ะ
เอากระเบียงครับเดี๋ยวขอขอถ่ายบรรยากาศนะครับเด้อ
ครับขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ขออนุญาตนะครับผมครับ
ยังบ้านเป่าก็บอกความเป่าค่ะ
ยังที่บ้านเป้าเดี๋ยวเมียนเราเดี๋ยว
ครับพระเบียงครับนี่ผมก็ว่าสวยแล้วครับเนี่ย อันนี้คือเฮือนที่แบบว่าสมบูรณ์แบบที่สุดผมผมผมย่างเบิ้งเบิดนะครับเนี่ย
ค่ะ นี่ก็คืออันสมัยตะกี้ใส่กินไฟเนาะ
ครับดีครับ นะครับเนาะ
จ้ะ
โอ้สวยหลังนี้สวยครับเนี่ย
อันนั้นคือครัวก็เป็นกินไฟจะหันเป็นครัว
ดีครับสวยครับสวยสวยครับ
การเนี่ยของไม้เนี่ยก็คือเตานั่นแหละ
ครับ ครับเบิ้งยากครับเนี่ยผมมีแล้วครับเนี่ยผมไม่เห็นอยู่นี่ครับเนี่ย
เพราะ ผู้ ผู้เพิ่นปั้นเตาหางเพิ่นนั่นเพิ่นบ่มีชีวิตแล้วก็เลยปั้นเตาหางบ่บ่มีคนนวด
ดีครับ อ๋อ ครับครับเฮือนนี่สวยดีครับนี่สวยดีครับนี่ครับ
ก็เลยใส่อันนี้แทนทีนี้
นะครับโอ้ดูหลักไปครับนะปรับปรุงครับนะให้มันอยู่ทรงนี้ครับเนี่ย
ค่ะ ช่วง ระยะเวลาที่เริ่มงานคือเฮ็ดกินทั้งนี้ทั้งหมด
ครับครับครับ ครับครับครับ
ใส่ทั้งนี้ทั้งหมดค่ะ
โอเคครับผม
ค่ะ
โอ้สวยครับสวยครับหาเบื้องยากครับเนี่ยผมมีแล้วครับ
อันนี้ก็คือ อันนี้สำหรับหน้าหนาวหน้าหนาวเขาก็มานั่งผิงไฟอยู่ข้างนอก
นะครับเนาะข้างนอกครับเนาะ ครับครับข้างนอกครับผม
จ้ะ สมัยโบราณมันก็จะเข็นไฟเข็นหยังแมันบ่
ครับ ครับ นี่แหละที่เห็นเฮือนมาเนี่ยเห็นหลังนี่ครับเนี่ยที่ว่าเฮ็ดสมบูรณ์แบบครับเนี่ย อันนี้แค่ยอส่วนนะเนี่ยย่อส่วนนะ
ใส่ได้ผมใส่ได้ผมเนี่ย
อันนี้แค่ย่อส่วนครับเนี่ย
นะ
ตัว
อ๋อ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเฮือนหลังนี่คือเป็นเป็นคนมีเติบนะสมัยก่อนนะครับเนี่ยครับเป็นแบบทรงนี้นะนะครับ
แม่นค่ะ
ครับคนทรงนี้นะครับเนี่ย
แม่นแม่น
เป็นคนมีเติบครับเนี่ย
บ่ถึงนะแต่ว่าคน
สวยครับสวยสวยโอ้หลังนี้สวยดีครับเนี่ย
ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะจำได้น่ะเพิ่นก็สิเป็นเพิ่นก็สิทรงนี่ล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่า
นะครับครับ ครับผม ครับ
ก็คือแอมฟากแอมหยังซี่ล่ะค่ะ
ครับมันอยู่ครับสมัยก่อนนี่คือ อุปกรณ์การถ่ายต้นไม้ก็มีแต่ขวานนะครับเนาะบ่มีอุปกรณ์พวกเลื่อยยังบ่มีครับ
ค่ะแม่น เป็นเด็กน้อยจำได้
จะมีขวานครับครับครับแล้วก็จะมีโอ่ง
และ ครูศาสตร์ครูหยังซี่ล่ะ
โอ่งดินนะครับนะโอ่งดิน
จ้ะ
ไว้ใส่น้ำนะครับบ่มีตู้เย็นสมัยก่อนครับนี่
แม่นค่ะ
ครับครับโอ้ขอบคุณมากนะครับได้ใจดูรักได้เบิ้งครับเนี่ยลูกหลานเฮาได้เบิ้งครับ
ได้องค์ องค์ดิน
ครับครับครับดีครับดีดีครับ
กินจากน้ำ
ครับขอบคุณครับผม
เอาตัวปันติ
ลาแล้ว